สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Five Nights at Freddy ภาค Sister Location นะครับ วันนี้มากับคืนที่ 7 ที่มีชื่อว่า Top Shelf หรือว่าผมตั้งชื่อว่าขึ้นชั้นบนนะครับ ซึ่งในคืนนี้เราจะได้พบกับตัวที่สามารถฆ่าเราได้ทุกตัวเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นบาโรราที่เราต้องฟังเสียงว่ามันจะมาจากทางไหน Funtime Freddy ที่จะส่งบอนบอนมาเราก็ต้องฟังว่าเฟรดดี้อยู่ตรงไหนแล้ว และมันส่งบอนบอนจากตรงไหน เยนโดที่เมื่อเราพับจอมันจะมีโอกาสโผล่มานะครับ เราต้องทำการพับจอใหม่อีกครั้งหนึ่ง Funtime Foxy อันนี้น่าจะเป็นตัวที่หนักหน่วงมากๆ เพราะว่าเราต้องทำการมองมันให้ถี่ๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วมากๆ และก็ตัวสุดท้ายครับนั่นคือบอนเนตที่เมื่อไหร่ที่เราทำการพับจอ มันจะมีโอกาสเดินมานะครับ แล้วเราก็ต้องกดจมูกใส่มันนะครับเรียกได้ว่าน่าจะโหดนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไป let's go ครับ เริ่มมาเนี่ยเราต้อง ฟันโอเค เราต้องอยู่ที่แคม7เข้าไว้นะครับ โอเค มันอยู่ด้านซ้ายมือใช่ปะโอเคครับ ต้องฟัง เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้านขวา โอเค ไปแล้วครับบาโลล่าไปแล้ว ต้องคอยดูกล้องด้วยนะครับ โอ้โห แค่คิดก็เหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่มันมาไม่หยุดเลยครับ หนักจังแฮะ ดังแล้วครับ มันไปด้านซ้าย อ๋อ มันจะดังกว่านี้ด้วยนะ ผมพลาดแล้วครับ เดี๋ยวต้องเอาใหม่ ต้องคอยดูใหม่ครับ โอเค บาโรร่ามาด้านซ้ายมือของเรานะครับ บอล ด้านซ้าย โอเค โอ้ใช้พลังงานยังหนักหน่วงมากนะครับตอนนี้ จริงๆเราต้องพับจอไวๆนะครับ ไม่ต้องดูนานก็ได้นะครับ แค่เนี้ยพอละโอเค ตกใจเสียงนะครับ ตอนนี้บโรล่าใกล้มากนะครับมาแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าบโรล่าจะบุกแบบบุกรัวๆเลยนะครับ แต่ว่าฟันไทม์เฟรดดี้จะนิ่งๆหน่อยนะครับ โอเคตีสอง 65% นะโหหนักมาก นะครับ ไม่คิดว่าจะ <sighs> โหดมากขนาดนี้นะครับมาแล้ว ปอง โอเคครับสวยงาม เสียงดังมากครับ ไปแล้ว โอ้ ตึงจังเฮ้ยเอ้ยบอลเน็ตมาโอเค โอเคมาทั้งคู่เลยว่ะ โอเคครับ53 52% ในตีสามว่ะ ก็ยังดีครับก็ยังดี ไม่ได้แย่ครับ ต้องฟังเสียง บโลล่าดีๆด้วยนะครับ หายไปแล้ว มันเข้าๆออกๆอะเนี่ย โอเค อันนี้ใกล้ครับใกล้ แต่ต้องใกล้กว่านี้ครับ หายไปแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้อย่าให้ฉันต้องเครียดสิ ตีสี่แล้วครับ โอ้โห แบบไม่ให้หยุดพักเลย โหดมากครับ คือต้องแบบใช้กลไกในสมองเยอะมากอะตอนนี้ <laughs> นะครับ โอ้ย ดูดิ กลไกในสมองเริ่มปั่นป่วนนะครับ คือเราต้องฟังเสียงโบโลล่าด้วยไงว่ามันใกล้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ต้องฟังเสียงฟันทามเฟรดดี้ด้วยนะครับ อันนี้ปัญหาเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เจอพลังกริชแท็บเข้าสิงนะฮะ เสียงผมแม่งพังมากนะครับเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเสียงผมจะพังอีกไหมนะครับซึ่งการที่เสียงมันพังเนี่ยมันทำให้คลิปผมมันเหมือนกอไปช่วงจังหวะหนึ่งด้วยนะฉะนั้น ถ้าเสียงมันมีการพังนะครับเดี๋ยวคือถ้าเสียงผมพังเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามดูไมค์ผมด้วยนะว่าพังหรือเปล่านะเป็น challenge เพิ่มเติมนะครับตอนนี้คือไอใน10ตัวเนี่ยตอนนี้มีตัวที่11ละคือไมค์ของผมนะครับ <laughs> ผมต้องคอยดูไมค์ด้วยว่าผมจะ Glitchtrap ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเล่น Very Hard กันนะครับตัวเอกน่าจะเป็นตัวของเฟรดดี้นะเพราะว่าตั้ง20เลยนะครับแต่ว่าเอาจริงแล้วบอลโลล่าก็โหดไม่แพ้กันถึงแม้ว่าจะแค่10เนี่ยเมื่อกี้3ยังโหดเลยนะครับและถ้า10มันจะขนาดไหนถูกไหมตัวบอนเน็ตอะไรเงี้ยผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากนะที่สำคัญที่ต้องระวังเนี่ยคือบอลโลล่ากับเฟรดดี้นะครับแค่นี้น่าจะพอละเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ Let's go เราต้อง save พลังงานให้ได้มากที่สุดก็พอนะครับโอเค
Well, hello again. Are you ready for round two? Hey, Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting. Bon Bon, go get him! Here I come!
โอเคครับ มาละมาละมาละ ผมพลาดนิดนึงนะฮะ โอเคครับเยี่ยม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  80% แล้วนะฮะดูดิไวมากนะครับ ผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่า Get him โอเค โอ้ผมลืมดู Foxy ด้วยนะครับ Surprise โอเคครับ ขอดังกว่านี้ โอเคครับ โอ้ เล่นจนแบบรู้สึกมึนหัวเลยครับคือมันเครียดจัดนะ กดโอเค เอาละครับมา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  มามามา โอ้ยเดินแบบว่า เดินกันแบบ เดินกันลั่นอ่ะ ผมบอกเลย โอเคโอเคโอเค ดังแล้วดังแล้ว โหแม่งมาแบบ รวมกัน2ตัวพร้อมกันนะ หนักจัดอะ โอเค เมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงแตงอะผมคิดว่าเราน่าจะต้องแบบ ต้องเอาขึ้นเลยนะครับมันต้องไวขนาดนั้นอะ ตีสอง มาแล้ว ปิ้งจดอะไรกด เซอร์ไพรส์ครับ โอเคเฮ้ย เอาหน่อยสิวะ อันนี้ดังยังอ่ะ ดังแล้วล่ะนะครับ50% ตีสาม ผมว่าไม่ทันแน่เลยวะกริดแท็บผู้ช่วยผมด้วยครับ ตอนนี้ต้องการพลังกริดแท็บมากๆ มาอีกแล้วบโลล่าอีเวน นี่แน่ เฮ้ มาระดับ2มาแล้ว ปอง โอเค กด ระดับ3อุ้ย แย่แล้วครับ ฟ็อกซี่แม่งออกมาไกลมาก ออกมาขั้น3แล้วเนี่ย โอเค ผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะ ผมต้อง ใจเย็นแล้วนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้ยินเสียงแต่งอะบางทีอะนะงงมาก โอเค นี่แน่ ขั้นสองขั้นสอง อุ้ยชิต เกือบ มันเล่นทีเผลอเราเนี่ย จริงๆ Go get him โอเค โอ้ตี 5แล้วได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่เว้ย ใจเย็นครับต้องใจเย็นโคตร
Knock, knock. Anybody home?
ใจเย็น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 
Bon Bon,
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting.
โอเคโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮ่า
Ready for a surprise?
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดินขวาซ้ายดิ โอเค
Here I come.
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
Bon Bon, go get him!
Get him เออ8% ครับ ผมว่าได้ผมว่าได้
Hey, Bon Bon, go get him!
Get him โอเค
Knock, anybody home?
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
What a
Yeah <sighs> ได้อยู่ครับ โอ้ my god กลับบ้านดีกว่าพวกเรา เรามาดูไมเคิลอัฟตันนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เรียบร้อย <laughs> โอ้ สภาพดูไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ กลายเป็น Purple Guy ของจริงนะ ฟันก็แบบ โอ้โห ฟันหล่อด้วยนะครับ เรียกได้ว่า Innard หรือว่า Ennard ที่อยู่แค่ตัวในร่างกายเนี่ย มันทำปฏิกิริยาจนตัวมันสีม่วงเลยนะครับ จะทำอะไรอ่ะ โอ้ย เหมือนพ่นตัว Innard ออกมานะครับ เธอไม่ตายหรอก เฮ้ย โห เธอไม่ตายหรอก เป็นเสียงของเบบี้นะครับ พูดว่าเธอไม่ตายหรอก แล้วก็ฟื้นขึ้นมาว่ะ โอ้โห แล้วก็มีดวงตาด้านล่างครับ เป็นเอนนาดนะครับ หรือว่าเอนเนิร์ดนั่นแหละ โอเค Top Shelf สำเร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาขึ้นชั้นบนก็ต้องลงชั้นล่างถูกไหมล่ะครับ ในชั้นนี้เนี่ย จะมีเพียงแค่บิดี้แบบนะครับ ที่สามารถทำร้ายเราได้แบบจริงจังนะครับ ที่เหลือก็คือคอย ดูดพลังงานดูดออกซิเจนเล่นนะครับ น่าจะง่ายพอๆกันกับเวียโดสนะครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ย Cupcake Challenge เนี่ย โอ้โห ยากแน่ๆ ยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม